สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของครูองุ่นนะคะ สำหรับวันนี้หัวข้อที่คุณครูจะสอนคือเรื่องของการ ลบ เศษส่วน การลบเศษส่วนก็มีลักษณะเช่นเดียวกับการบวกของเศษส่วนนั่นคือการลบเศษส่วนแบ่งออกเป็นสองแบบเช่นเดียวกันนะคะคือที่มีตัวส่วนเท่ากันเช่น เศษสิบสามส่วนหกลบ เศษหนึ่งส่วนหกนี่คือการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันส่วนฟากนี้นะคะเป็นเช่นการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันอย่างเช่นเศษเจ็ดส่วนสี่ลบเศษสิบห้าส่วนสิบสี่นะคะ ครูแบ่งเลยนะคะเราจะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะครูขอ อธิบาย หรือว่าทบทวนเรื่องของการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันทางด้านซ้ายมือของครูก่อนนะคะวิธีทำ solution นะคะ พื้นที่มันน้อยนะคะเป็นสิบสามส่วนหกลบเศษหนึ่งส่วนหก ถ้าตัวส่วนเท่ากัน เราก็เอาตัวเศษ มาลบกันได้เลยเป็นสิบสามลบหนึ่งแล้วส่วนด้วยหก สิบสามลบหนึ่ง เหลือสิบสองส่วนหก อย่าลืมนะคะเมื่อเราได้คำตอบมาแล้วเราต้องพิจารณาว่าคำตอบนั้นนะอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังซึ่งตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าเป็นเศษเกินนะคะ เราก็ทำให้เป็นเศษอย่างเศษส่วนอย่างต่ำหรือเป็นจำนวนนับ แล้วแต่คำตอบของข้อนั้นๆนะคะเป็นหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองเราก็จะได้สองอยู่ข้างบนและหนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะจากที่เรียนเรียนไปแล้ว เราก็เขียนเพียงแค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือสองเพราะว่าสองหารเลขหนึ่งก็จะได้คำตอบสองนะคะส่วนทางด้านขวามือการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน หลักการง่ายๆเลยคือเราต้องตัวทำทำตัวที่ครูวงกลมก็คือตัวส่วนเนี่ยให้เท่ากันเสียก่อนโดยการหาคอรนอนะคะ แทรกตรงนี้นะคะจริงๆแล้วคอรนอก็ต้องเอาไปหาใน เศษกระดาษเช่นสี่ สิบสี่นะคะเอามาหาคอรนอ ครูว่าตัวแรกที่หาได้ลงตัวคือเลขสองทำไมถึงเป็นเลขสองเพราะเราจะสังเกตเห็นว่าสี่กับสิบสี่เนี่ยเป็นจำนวนคู่เลขสองหารลงตัวอยู่แล้วสองคูณอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ สองคูณอะไรได้เจ็ด สอง เจ็ด สิบสี่หลังจากนั้นพิจารณาดูว่ามีหรือเปล่ามีตัวร่วมไหมไม่มีเอาสองหารต่อค่ะสอง หนึ่ง สองใส่เจ็ดต่อไปเอาเลขอะไรหารต่อคะเจ็ด ดึงหนึ่งลงมาเจ็ด หนึ่ง เจ็ดดังนั้นครนเท่ากับสอง คูณสองตัวนี้แล้วก็คูณเจ็ดตัวสุดท้ายสอง สอง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดครนข้อนี้เป็นยี่สิบแปดนะคะ ครูเขียนโจทย์เล็กๆนะคะเดี๋ยวจะไม่พออ่า นักเรียนสังเกตไหมคะว่าครูจะเขียนเครื่องหมายเท่ากับตรงกันเลยนะคะอันดับที่หนึ่งลอกโจทย์ลอกโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเขียนเครื่องหมายเท่ากับเอาตัวแรกมาพิจารณาค่ะเศษเจ็ดส่วนสิบสี่ โทษทีนะคะเศษเจ็ดส่วนสี่นะคะครูลบก่อนเนาะ อ่าเป็นเศษเจ็ดส่วนสี่นะคะเขียนตรงนี้ก็ผิดด้วยเป็นสี่นะคะ สี่ตัวเนี้ยทำอย่างไรให้กลายเป็นคอรนอสี่คูณเจ็ดเอาเจ็ดคูณบนก็ต้องเอาเจ็ดคูณล่างใส่เครื่องหมายลบ สิบห้าส่วนสิบสี่ คูณคูณสิบสี่คูณอะไรได้ยี่สิบแปด สิบสี่คูณสองได้ยี่สิบแปด สองคูณบนก็ต้องสองคูณล่างหลังจากนั้นเอาบนคูณบนค่ะเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดหรือสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดก็ได้นะคะลบสิบห้า สอง สามสิบ สิบสี่คูณสองได้ยี่สิบแปด หลังจากนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เอามาลบกันได้เลยสี่สิบเก้าลบสามสิบส่วนยี่สิบแปดเท่ากับ สี่สิบเก้าลบสามสิบได้สิบเก้าส่วนยี่สิบแปดนะคะซึ่งตรงจุดนี้เป็นคำตอบอย่างง่ายแล้วคำตอบของมันก็จะตอบเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันของชั้นป ห้า อีกสักหนึ่งข้อนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ โจทย์ของมันมีอยู่ว่า ตัวอย่างที่ตัวอย่างที่สองนะคะ เป็น เศษสิบส่วน สิบห้าลบเศษหนึ่งส่วน หก นะคะ วิธีทำ เขียนโจทย์ก่อนค่ะสิบส่วนสิบห้าลบเศษหนึ่งส่วนหกนะคะอ่าตรงนี้มีพื้นที่เยอะหาคอรนอก่อนค่ะเอาสิบห้าและหกมาหาคอรนอนะคะ ต่อไปเป็นเลขอะไรที่คูณกันได้สิบห้าและหกมี สามอ่าตัวประกอบของมันคือสาม สาม ห้า สิบห้า สาม สอง หก ต่อไป มีไหมคะที่เลขอะไรก็ได้ที่คูณ ที่หารห้าและสองลงตัวไม่มีเราก็ใส่ห้า หนึ่ง ห้าชักสองลงมาเอาสองหารต่อค่ะสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเพราะฉะนั้นคอรนอคือสามคูณห้าเป็นสิบห้า สิบห้า สอง สามสิบคอรนอเท่ากับสามสิบ ค่ะต่อไป ตัวแรกเลยนะคะเศษสิบส่วนสิบห้าคูณคูณเราดูว่าสิบห้าตัวเนี้ยทำอย่างไรให้กลายเป็นคอรนอที่สามสิบ สิบห้าคูณสอง สองคูณบนก็ต้องเอาสองคูณล่างใส่เครื่องหมายลบเศษหนึ่งส่วนหกขีดยาวๆคูณคูณหกตัวเนี้ยทำยังไงให้กลายเป็นคอรนอหก ห้า สามสิบ ห้าคูณบนก็ต้องเอาห้าคูณล่างหลังจากนั้นก็เอาบนคูณบน สิบ คูณสองได้ยี่สิบ ส่วนสิบห้า สอง สามสิบลบหนึ่งคูณห้าได้ห้า ห้า หก ห้า สามสิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็เอาตัวเศษมาลบกันยี่สิบลบห้าส่วนสามสิบเราก็จะได้ยี่สิบลบห้าเหลือสิบห้า สิบห้าส่วนสามสิบยังไม่อยู่ในรูปของอย่างง่ายเพราะยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ เราลองเอาห้าไปหารก่อนนะคะห้า สามสิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้าโทษทีห้า หก สามสิบยังไม่ต่ำสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกเพราะฉะนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของข้อนี้คือตอบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน หลักการของมันง่ายๆคือทำตัวด้านล่าง คือตัวส่วนเนี่ยให้เท่ากันเสียก่อนโดยการหาคอรนอนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เอาถ้าคอรนอได้เท่าไหร่แล้วก็เอามา ก็จะได้ให้มันเป็นเศษส่วนที่ เราก็จะได้ตัวส่วนที่เท่ากันนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาบนก็คือเศษลบเศษเอาส่วนด้วยส่วนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูขอจบการนำเสนอ การลบเศษส่วน ที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันซึ่งจะเป็นหลักการที่เน้นย้ำของชั้นป ห้า นะคะเดี๋ยวในคลิปต่อไปครูจะแทรกเนื้อหาเรื่องของการหาครนอให้นักเรียนได้เข้าใจและเห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อรับชมคลิปดีๆจากครูองุ่นค่ะ